อ่านอันนี้พี่น้อง เข้ามาไป บริดาคนโดนแล้ว อ่านคอมเมนต์ก่อน มันหนาคือมันแหล่จะโนด พี่น้อง ว่าอ่านแน่หรอคอมเมนต์ บ่ซัดใจวะ บ่มีขาตั้งกงตั้งกล้อง มื้อเช้าตื่นขึ้นมา อีเหล่งโทรมาหาอีเล้งอีข้าวโอโทรมาหาบอกว่า อ้าย เจ้าหูบ่ มีคนว่าให้เจ้าพะนะ มีคนว่าให้เจ้า ว่าให้ข่อย ที่ถือกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มีคนว่าให้เจ้า ว่าผู้ใดว่าให้กู เออมีอยู่หันละ ว่าว่าอีหยัง ว่าให้เจ้าที่ถือกันกับอันน้องชาย บักบักบอสโนด บักบอสโนดมันก็ถือกันกับน้องมันนั่นตัว ถ้าอ้ายมันก็เปิดร้านอาหารมีแต่ผู้ชายเสิร์ฟพะนะ น้องมันก็เฮ็ดบาร์โฮสพะนะ ป๊าด กูเปิดร้านอาหารกูไปเปิดทั้งหน้าผากแม่มึงตีคือไม่ยากทั้งกูแท้ มันถือการย้อนอ้ายมันก็เปิดร้าน ร้านอาหารมีผู้ชายเสิร์ฟน้องมันก็เปิดบาร์โฮสมันก็เลยถือกันพะนะ กูเปิดร้านอาหารมีผู้ชายเสิร์ฟกูกับพีชบัดนี้ ป๊าดคนนี่คันมันว่ามักนี่มันก็ว่ามักอีหลีเนาะ มันถือกัน อ้ายมันก็เปิดร้านอาหาร เอาผู้ชายไปเสิร์ฟน้องมันก็เปิดบาร์โฮสมันเลยถือกันพะนะ เอา โอ้กูเงิด อีผากกี้กับหมอมึงเอ้ยอีกระเทยเท่า นี่กูดิเอ้ยซื้อเด้อ อีหาเล่นกูถามก็ว่าบอกว่าผู้ใดเว้า บัดมาซอกูกูขึ้นกว่ากว่าสิกว่าสิผ่านไปแล้วอันใดมันได้เงินเขาก็เฮ็ดไปเขาบ่ได้ไป เฮ็ดสิ่งที่มันผิดกฎหมอกกฎหมายร้านอาหาร ฉันก็เน้นงานบริการ ฉันก็มักงานบริการ เออของสวยๆของดูดีเขาก็อยากเบิ้งเขาก็อยากเข้าเขาฉันก็มีจุดขายของฉัน ผู้ใหญ่บ้านเขาเปิดบาร์โฮสเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดก็มีคนเดือดร้อนเดือดหยัง แล้วอีที่มันเว้ามัน เขาไปเปิดเทิง หน้าผากมึงตีกูมาสูนกันแท้ ว่าถือการย้อนนั่น มันก็สิว่า มันก็สิว่าถือการย้อนนั่น มันมัก คือกันกับสิว่าจั่งซี้แหละเนาะ คนว่ามักเนี่ยมันก็มักอีหลีได้กันเงินคือกันวะ มันไปเดือดร้อนอะไรให้มึง กูเปิดร้านมานี่กูเปิดมาสองปีแล้ว มันไปเกี่ยวอย่างกัน มันเกี่ยวอย่างกันกับอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันว่าตูถือกันย้อนอัน กูเปิด ร้านม่านนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดบาร์โฮสมันเกี่ยวอีหยังกันกูถามเนี่ยประสาทมากงง งงมากบ่มีหาคำบอกคำว่าเฮ้ยทำไมชีวิตพวกมึงอยู่ยากจังเลยวะโลกมันไปไหนต่อไหนแล้ว เขาเรียกว่าธุรกิจมึงเข้าใจธุรกิจบ่ ขันมึงบ่เข้าใจก็ไปบวชผุนเป็นพระนะผุน เอ้ย กะสิโอ้ย กะสิเห็นคลิปข่อยอันไปจกเด็กส่งเด็กเสิร์ฟกูก็จกเอาคอนถอกคอนเทนต์กูก็จก เอาความรู้สึกมีแห้งมือกูซื่อๆนี่แหละจะสิมันยากน้ำกูเลยถอน เงินกูก็ได้จ่ายอยู่ โย่ แต่สิว่าวันนี้แม่สว่ามันถือกันละสว่ามันถือกันละเนาะพะนะไอ้ายมันก็เปิดร้าน ไอ้ายมันก็เปิดร้านเปิดบาร์มีแต่ผู้ชายน้องมันก็เปิดบาร์โฮสพะนะบัดสิว่าแม่ โอ้ย มึงแดกเนี่ยเด้อป่าสิมึงตายอยู่หั่นแหละมึงถ่านอนถ่าอันเบี้ยคนชราหกร้อยนั่นอีภาคกี้กับมองมึง เฟซกูกับเที่ยวอันแจ้งเตือนว่ามีความเสี่ยงอยู่นี่ล่ะ พะยายมากก็เลย พี่น้องปิดกั้นข่อยสุยางข่อยก็เลยบ่อยากเฮ็ดอีหยัง ปิดกั้นข่อยสุยางขึ้นมาโตแดงโหลดเฟซข่อยนะข่อยก็เลยบ่อยากเฮ็ดหยังพอซื่อๆซะ คันว่าไปไล่ในตอตอ ก็อ่อนไหวคักเว้าอีหยังนิดอีหยังน้อยก็บล็อกข่อยโลดอ่ะสรุปว่ากูบ่ต้องเล่นดอกโซเชียล เออข่อยก็ว่าอยู่ เขาเฮ็ดเขาก็บ่ได้เบียดเบียนผู้ใดเขาก็บ่ได้เดือดร้อนผู้ใดไม่เดือดร้อนคนรอบข้างแถมทุกคนมีรายได้อีก เออร้านมานี่กูเปิดกูก็ไม่ได้เดือดร้อน กูก็หางานให้เด็กน้อยคนที่หูจักกู มีอยู่มีกิน มีเงินมีทอง ฉันจะบอกให้นะเดี๋ยววันนี้ฉันจะไปทำฉันจะไปสัมภาษณ์เด็กร้านมานี่เลยว่าเขามีรายได้เท่าไหร่ เด็กน้อยร้านมานี่บางมือ คนหนึ่งเด็กติบบ่ต่ำก็เจ็ดแปดพันบางมือฟุกฟุกเจอเจเจ เจอเจเจมาจากกรุงเทพ คนหนึ่งได้เป็นหมื่นสองหมื่นกับมีต่อคืน เฮ้ย มอละกูมาขึ้นครับเสีย ย้อนมันถือกันว่ากัน โอ้ย มึงไม่ต้องมาเดือดร้อนกับชีวิตพวกกูค่ะ มึงไปเดือดร้อนกับชีวิตครอบครัวมึงค่ะว่าครอบครัวพวกมึงอะอยู่กินแดกยังไงคะ อีบอกให้อีที่มันว่าเด้อฝากไปถึงอีที่มันพูดให้ฉันด้วยนะฝากไปถึงด้วยนะ มึงดูคลิปนี้แล้วมึง มึงฟังกูเลยกูกับบ่เคยขึ้นหรอก กูบ่ขึ้นโดนแล้วเพราะกูคิดว่า กูเป็นคนไทย นับถือศาสนาพุทธ เว่ามันได้จังไดว่าเนี่ยมันมันถือกันย้อนมันนั่นอ้ายมันก็เปิดร้าน เปิดบาร์มีแต่ผู้ชายเสิร์ฟน้องมันก็เปิดบาร์โหดมันเลยถือกันพะนะ เอ้ย ข่อยบ่ได้เสียใจหยังนะข่อยแค่ข่อยตลก ข่อยเนี่ย ข่อยอยู่สี่สิบปี สุขทุกข์ข่อยผ่านมาหมดแล้วนักหนาสาหัสในชีวิตข่อยผ่านมาหมดแล้วอันนี้น่ะคือ น้ำจิ้มแต่ข่อยแค่ตลกบ่ซื่อๆว่าคนเรา ถ้ามันไม่ชอบเนี่ย มันก็สิว่ามักอีหลีเนาะมันก็สิแบบว่าหูหนวกตาบอดเว้าไปเว้าให้เขาไปจังซี่แหม มูเจ้าว่าบ่ เออ ฉันถือกับน้องฉันหลานฉันมา ฉันก็ไปหาหลานฉัน เมื่อคืนฉันออกจากโรงพยาบาลยังต้องก่อนนอนโรงพยาบาลเกือบสามทุ่ม ย่าน นาริตาโตเกียวบ่เมียนของเหล่นเหล่นย่านอยู่บ้านซื้อๆยังซื้อ ข่อยก็ขี่รถไปหาของเหล่นก่อน เออบัดไปเห็นเราเต็มอยู่บัดนี้ทั้งมีแบมแบมฝากซื้อมาให้ เขาคบกันบางทีเขาไม่ได้คบกันเพราะรสนิยมที่มันอะไรที่คล้ายๆกันหรอกเขาแค่อยู่น้ำกันเราบอกกันเราเขาสบายใจเขาเป็น safe zone ให้กันและกัน เขาไม่ได้มาแบบว่าต้องมาต้องแบบ จังไดล่ะ มาคือกันบอกกันรู้เรื่องไปมันไม่ใช่ มันอาจจะมักบ่คือกันก็ได้ แต่บอกน้ำเราสบายใจเข้าใจบ่ บ่แม่นว่าคนที่มาคือกันต้องมาสนิทกัน เออ อุ้ยกูเงินหลาย ว่ากูนี่แม่ว่าอันกูพยาบาลฟินแลนด์ถือกันย้อนนั้นมักคือกัน อ้ายมันก็เปิดร้านอาหารเปิดบาร์มีแต่ผู้ชายน้องมันก็เฮ็ดบาร์โฮสพะนะเอาอันนี้มันได้เงินมันเป็นธุรกิจเขามองว่าเป็นธุรกิจ เขาก็ต้องรีบโกกรีบกอบรีบโกยหูบอเออ เด็กร้านมานิดนะเห็นเป็นเด็กเสิร์ฟนะ รายได้อาจจะเยอะกว่าเธอด้วยซ้ำรายได้อาจจะหลายกว่าอีทีเบาให้กูก็ได้ เดี๋ยวกูจะเปิดเลยเด็กร้านมานิดนะใช้ของแบรนด์เนมนะเข็มขัดหลุยนะมีรถยนต์นะ พักคอนโดนะ ส่งทางบ้านอยู่ดีกินดีนะ เออ เด็กร้านมานิดนะ เห็นแบบนี้นะ รายได้ต่อคนนะ พวกประจำนะอย่างไม่ได้เลยคนที่มันมัน take care มันบอกว่าเก่งต่อบอกเป็นอ่ะห้าหกหมื่นนะ อีพวกที่มันตัว top top ที่มีลูกค้าประจำดูแลดีเอาใจใส่นะแสน up ทุกคนนะ ฉันจะบอกให้นะ เด็กร้านมานิดเงินสะพัดกว่าเจ้านายมันอีกนะ